สวัสดีค่ะผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี และ Facebook Live วสเก้าสามสี่ อุทัยธานีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การสนับสนุน พร้อมทั้งประกอบและติดตั้งเครื่องเล่นสนามเด็กเล่น กลางแจ้งตามโครงการ หนึ่ง นพค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน ณ โรงเรียนบ้านใหม่ทหารบกพัฒนา บ้านสะหิน หมู่ที่สี่ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม ค่ะ ในวันเดียวกันนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการส่งมอบโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านห้วยน้ำขาว เจ็ดแปดเก้า เลี้ยงผึ้งชันโรง เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและสังคมในระดับชุมชน อันเป็นการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน มีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน สิบเจ็ด ครัวเรือน สามสิบสอง ราย ณ พื้นที่บ้านห้วยน้ำขาว ตำบลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี